เอาละครับเริ่มเข้าสู่เขาค้อ circuit ประจำวันนี้เอากดถ่ายแป๊บ ถ่ายยังว่าโอเคถ่ายแล้วไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีทีมแข่งยามาฮ่าอยู่ข้างหน้าแต่ว่าใช้เครื่องของ เค ที เอ็ม แล้วก็ทีมทาง Honda สามคัน ประกอบไปด้วย ซี บี อาร์ อาร์ เอส สามร้อย วี คันข้างหน้า แล้วก็ เอ็ม เอส เอ็กซ์ สามร้อยพ่วงเทอร์โบ ส่วนกูโซนิกยางน้อยๆมึงดูยางเขาตั้งใหญ่เหี้ยไปเทโค้งกันก็ดูยางกู ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน ผมต่อให้พวกคุณก่อนครับ โอ้ไปกันนู่นละไอ้เหี้ย แล้วปล่อยเข้าไป ไอ้ barrier นี่มีที่มานะครับไม่เคยมี แซด เก้าร้อยคันหนึ่งมาเทโค้งแล้วก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ อันตรายฮะอันตราย ที่จริงมันก็ไม่ควรจะมาเล่นโค้งกันนะ เอาเป็นว่าเราขับชิวๆก็พอ นะใครอยากเล่นก็ปล่อยเขาเล่นไป ไม่สนใจยางน้อยๆของฉันเลยนะให้ตายสิ ไปกันเลยจ้า ยางน้อยๆเส้นนี้จะอยู่ตรงนี้เองตอนนี้รู้สึกว่าทางทีมยามาฮ่าจะใช้เครื่อง เค ที เอ็ม จะเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย อาร์ เอส วี สาม แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ็ม เอส เอ็กซ์ สามร้อยพ่วงหอยเทอร์โบส่วนโซนิก บักจอกนี่ ช่างมันปล่อยเข้าไปเราขี่ชิวๆของเรานี่แหละนะไม่ต้องไปแข่งกับใคร แล้วตะกล้องไปไหนหมดวะ ตะกล้องหายไปไหนหมด เฮ้ยเจหกแล้ว เขาไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โหหายไปแล้ว ทิ้งกูอยู่คนเดียว ให้ตายซิ ไปกันหมดเลยนะ ยางเส้นน้อยๆเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงเลยนะในการที่จะ เทโค้งแต่ละรอบ มันอาจตายได้ทุกเมื่อเลยนะ แล้วเขาไปไหนกันหมด โอ้หายกันหมดเลย เออรถอะไรรถอะไรว่ามีควันข้างหน้า เมื่อกี้นี้เป็นเพจออโต้ไบค์นะครับ ผมชอบเรียกเขาว่าพี่โต รถอะไรวะเหมือนสองจังหวะเลย เอ้ยนี่ไงเราเจอรถยางเล็กเหมือนกันละ เราไปดูใกล้ๆดิว่ารถอะไร น่าจะเป็นเอ่อโนวาเทน่านะ อ๋อใช่เป็นเทน่าแต่มันไม่ใช่เทน่านิวเป็นเทน่าตัวเก่า บ๊ายบายเทน่าตัวเก่าขอไปแล้วนะ เสียงขับขี้ชีพมันเล้าใจจริงๆเลย ไม่รู้จะพูดอะไรเหงาไปหมดเลยเฮียเขาไปกันหมดแล้ว <laughs> เขาไปกันหมดแล้ว <laughs> เศร้ามากไอ้เฮีย ไม่มีใครอยู่กับกูเลยกูเศร้ามากๆ <laughs> แม่งเอ้ย สุดท้ายก็ต้อง อยู่คนเดียวให้ชิน ต้องอยู่ผู้เดียวให้ชิน เพราะว่าเขาไปกันหมดแล้วเขาไปกันหมดแล้ว เขาไปกันหมดแล้ว เขาไปกันแล้วไปกันหมดแล้ว ไม่เหลือใครเลย เหลือแต่วัดผาซ่อนแก้วที่อยู่ตรงนั้น ถ้าจะมาเนี่ยยังไม่เจอโซนิกสักคันเลยนะ <laughs> เขาไปไหนกันหมดวะ มันนอกกระแสอะไรขนาดนั้นวะ เอาเนี่ยทางขึ้นมาผาซ่อนแก้วแล้วเขาไปไหนกันหมดวะ เขาไปอยู่ใสกันเบิด ไม่มีใครรอฉันเลยนะ เอา ไม่จอดนี่กันเหรอ จะจอดไหน จะพากันไปไหนอะ ไปไหนไปไหน คนใต้จะพาไปไหน มันจะหมดเลย โอเคเหลืออยู่
ไปนำเลย
ครับ เบรกนำไปเลย เบรกนำไปเลย
พาไปเหรอ
เออพี่จำไม่ได้เราขึ้นทางไหนพี่ก็พูดไปงั้นแหละ คิดว่าคอท่อใหญ่แล้วเก๋าเหรอ มันนี่ นี่ตัวใส่เลย ตัวใส่เลยตัวใส่เลย โอ้โหลงตรงนี้ ดูทางลง วิ่ <laughs> พี่เบลหูแตก
ทางถ้ามาจากฝั่งนู้นมาเนี่ยมันมันจะชันมากเลยโอ้ยท่อดังไอ้ออย มันจุดแบ็คไฟไอ้พวกนี้ โอ้ย
การแกล้งคนใต้ด้วยกัน ทำรถตดใส่เนี่ยมันสนุกจริงๆเลย <laughs> ใครมากลวยมาตั้งตรงนี้ <laughs> แกล้งพี่เบลแกล้งพี่เบล
นั่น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  อืมนั่นนั่นนั่น น่ารำคาญด้วย ดูมันดูมัน ดูมัน ดูมัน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  สนุกมาก สนุก โอ้ย
อ่าไพเราะจริงๆ เขากลับกันหมดยังวะพวกถ่ายรูปเนี่ย น่าจะกลับหมดแล้วมั้งพวกถ่ายรูป โอ้เขากลับกันหมดแล้ว กลับกันหมดแล้ว ถ่ายแต่เราก็ได้ถ่ายแต่เรา โอ้ว่าจะมาถ่ายรูปมันแต่กล้องก็กลับหมดแล้วเหลือแต่คนขายน้ำส้มไม่เป็นไร <laughs> สปริงขาด นี่น่าจะเป็นลายเซ็นของถนนที่แท้จริงนะครับใครมาเซ็นไว้ว่าเฮีย อย่าหาทำนะ สายเป็กพี่กินน้ำก่อนพี่ กินน้ำก่อน <laughs> เฮียน้ำใครวะทิ้งไว้ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับมันน่าจะไม่เกินวันหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เทศบาลเขาก็จะมาเก็บเอง เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้เทศบาลโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ หาทำที่ไหนใครมาแดกแล้ววางไว้นี่วะ น้ำ ฮัลโหล กำลังไปกำลังไป <laughs> ตดดังที่ไหน <laughs> ปืนกลปืนกล เพจอะไรถ่ายรูปมั้ยน่ะ ใช่เพจไหม อ๋อมันไม่ใช่เพจนี่หว่า นึกว่าเพจถ่ายรูป <laughs> ตดตดตด ชอบอ่ะ เฮ้ย น้ำมันรถ ยู ที วี เนี่ย <laughs> ดังดีชอบชอบ <laughs> ชอบชอบชอบ อย่าขี่แรงๆนะ <laughs> ขี่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตดตดให้คนฟังเลย <laughs> เฮ้ยรถเราเนี่ย ตดให้รถลาฟังดีกว่า เขาคือจะว่านะโอ้รถหยังมาตดแห้งแท้ เราอยากกับปืนกล <laughs>